สอง
สวัสดีครับ มาพบกับ Triple P D.I.Y นะครับ อีก episode หนึ่งวันนี้ผมจะพามาล้างแอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ฟิลเตอร์แอร์นี่ผมซื้อมาแล้ว นี่นะครับ เป็นกรองคาร์บอน เป็นของอันนี้เป็นของรถโตโยต้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนของเก่าออกนะครับ แล้วก็เอาของใหม่ใส่ ครับแล้วก็น้ำยาล้างแอร์เดี๋ยวมาแนะนำกันนิดนึง น้ำยาล้างแอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโฟม เป็นชนิดโฟมนะครับ ไว้ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ ต่างๆ ทั่วไป แล้วก็นอกจากล้างทำความสะอาดแล้วในกลิ่นก็หอมสดชื่นนะครับ ตัวนี้ก็รถคันนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็จะมีกลิ่นอับอะไรบ้างต่างๆ บ้างนะครับ ถ้าเราไม่ไปล้างแบบที่เขาส่องกล้องล้างอะไรเงี้ยนะครับ เราอยากจะล้างย่อยๆทยอยล้างนิดๆหน่อยๆของเราเนี่ย แต่ล้างบ่อยๆเอาเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้ ก็ช่วยได้แล้วก็ประหยัดดีทำเองได้ที่บ้านด้วยไม่ต้องไปรอคิวต่อคิวนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะครับ จะมีตัวโฟมนะครับ <coughs> โดยปกติเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ2รอบนะครับ ตัวโฟมเขาก็จะมีตัว ท่อต่อมาให้อย่างนี้นะครับ <coughs> ตัวท่อเอาไว้ฉีดนะครับ เอาไว้ฉีด เข้าไปตามช่องแอร์ต่างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวฟิลเตอร์แอร์แล้วก็ล้างแอร์ไปเลยในตัวนะครับ ทีเดียวเลยวันนี้ได้2งาน วิธีถอดของโตโยต้านะครับ ปกติตัว blower ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งของ ลิ้นชัก เกะตรงนี้นะครับ รถทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดช่อง service ที่ค่อนข้างจะสะดวกจะง่ายนะครับ แล้วก็วิธีการอีกจุดหนึ่งที่เราต้องถอดก็คือว่าตัวชุดแต่ที่ใส่กล่อง แอร์ตรงนี้นะครับ ที่ใส่ ตัวกรองแอร์นะครับ ถอด สังเกตว่าเขาจะมีหัวหมุด ท้ายอย่างนี้นะครับ หัวท้ายเป็นตัวนี้บีบได้ นะครับบีบได้อย่างนี้ เราก็แค่บีบฝั่งเดียวก็พอดึงออก สังเกตตัวนี้ด้วย อันเนี้ยพอใส่เข้าไปปั๊บมันจะต้องเป็นลูกศรชี้ บนเสมอนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้างในก็จะมีกรองตัวเก่าละ ตัวเก่าก็อายุเยอะแล้วนะครับ <coughs> แล้วเอาตัวใหม่มา ตัวใหม่มาแล้วนี่นะครับ แต่เดี๋ยวเรายังไม่ใส่ก่อน แต่ผมเล่าคร่าวๆก่อนว่า เวลาเราจะใส่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเอาด้านไหนอยู่บนอยู่ล่างนะครับ บางยี่ห้อเขาก็จะมีลูกศรชี้ขึ้น ก็คือเราใส่เข้าไปให้มันชี้ขึ้นเสมอ คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ แต่ว่าบางทีลูกศรชี้เราก็จำไม่ได้นะว่าขึ้นหรือลง หลักการของรถทั่วๆไปก็คือว่าใส่เข้าไปแล้วให้อ่านตัวหนังสือออกถ้าใส่อย่างเงี้ยอ่านไม่ออกมันกลับหัว เพราะฉะนั้นมักจะต้องใส่ด้านนี้เสมอนะครับ เราต้องใส่ด้านนี้เพื่อให้ ถูกทิศทางมันจะเป็นตัวช่วยให้เราใส่เข้าไปแล้วเรารู้ทิศทางว่าจะใส่มันแบบด้านนี้ด้านไหนนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็เหมือนเดิมตะกี้เราถอดมาแบบนี้ ขอบข้างก็อยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆเข้าไปอย่างนี้ ถ้าไอตัวนี้มันอ่อนนุ่ม ใส่ผิดไม่เป็นไรนะไปยัดมันแน่นเนี่ยมันก็ปิดฝาไม่ได้แสดงว่าเราใส่ผิดละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่เข้าไปถ้ามันลงล็อกของมันเนี่ยมันก็จะเข้าพอดี จากนั้นขั้นต่อมา <coughs> ผมก็จะใช้ 3M ตัวนี้จะบรรจุหลอด เรามาดูตำแหน่งของ blower กันนะครับ สังเกตว่า blower ก็คือตัวที่มีจุดที่เราจะล้างคือ blower เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยส่วนของมอเตอร์นะครับ ตรงแกนกลางเนี่ยสีเหลืองๆนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นใบพัด นะครับ สิ่งที่เราจะฉีดล้างก็คือพวกใบพัดต่างๆนี่แหละครับ ที่ มันจะดำมันจะสกปรกนะครับทำให้ อากาศที่ออกมาก็ กลิ่นไม่ค่อยดีมันจะเป็นที่หมักหมมของเชื้อต่างๆ ส่วนพวกจุดอื่นๆนะครับ จุดอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอากระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดทำความสะอาดได้หมดเลย ครับไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับ ส่วนตัว blower เนี่ยเราก็จะใช้โฟมในการฉีดล้าง เพราะว่าเราจะถอดยกออกมาทั้งลูกเนี่ยก็ยากนะครับแล้วเลยจะใช้โฟมฉีดเข้าไป เราก็จะเจาะตัวปลายของ เต้าท่อแดงๆเนี่ยนะครับให้มันใกล้ๆกับ blower แล้วก็ฉีดไป ฉีดไปเลย เบื้องต้นเอาให้พอประมาณนะครับ ไม่ใช่อัดจนมันล้นเลอะเทอะนะ เจ้าฟองเนี่ยวิธีการทำงานของเขาคือว่ามันจะเข้าไป แทรกซึมตาม เนื้อของสิ่งสกปรกนะครับ สิ่งสกปรกมันแห้งใช่ไหมครับ ถ้าจะไปชะล้างมันเนี่ย มันก็จะทำตัวให้ตัวเองกลายเป็นน้ำแล้วก็เปียกแล้วก็ชะล้างออกมา เพราะนั้นถ้าฉีดล้นเลอะเทอะเนี่ย มันก็จะเปียกแล้วก็ต้องมานั่งเช็ดทำความสะอาดเพราะนั้นเอาพอดีพอดีนะครับ ถ้ามันค่อยๆฟองค่อยๆบางลง เราเติมได้ ไม่ดี ค่อยๆฉีดเติมไป จากที่เราฉีดตัวโฟมตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราก็ต้องรอให้โฟมน้ำยาเนี่ยทำความสะอาดให้มันออกทำปฏิกิริยาสัก3 นาที 5 นาทีนะครับ เราจะมาล้างช่องข้างๆพวกนี้ก่อน ฉีดให้มันชะล้างก่อนนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าพอดีจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะ จะใช้ตัวหัวนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไปได้ไม่ลึกอ่ะ มันก็จะล้างได้แค่ในส่วนที่น้ำยาฉีดถึงนะครับ ผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นสายแบบนี้ พอดีผมเตรียมมาเอามาจากตัวขวดเก่านะครับ ผมก็เก็บหัวมันไว้เนี่ยหัวลักษณะเดียวกัน แล้วก็ท่อเขายาวนะท่อเขายาวมันก็จะไปได้ลึกขึ้น พอฉีดเข้าไปลึกสุดปั๊บผมก็จะค่อยๆถอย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 ออกมาให้โฟมมันกระจายไปทั่ว ช่องระบายอากาศจนหมด วิธีการคือผมก็แกะไอ้ตัวเนี้ย 3M เนี่ยมันก็จะมีหัวอันนี้ออกมา อย่างเงี้ยนะครับ เอาแบบนี้ เราก็สวมได้ละสเปรย์ธรรมดานี่แหละครับไม่ได้มีอะไรมากเวลาจะกดก็ระวังหน่อยแล้วกันเวลาเราจะล็อกอ่ะปล่อยให้มันลงล็อกก็ระวังให้มัน จะพุ่งใส่หน้าเราได้เสร็จละแค่นี้แหละครับแล้วเราก็จะมาสอดเข้าที่ตำแหน่งของ ช่องแอร์นี่นะครับ นี่แล้วก็เอาไปให้ลึกๆเลย แต่เอาเราก็อาจจะไปไม่ถึงตำแหน่งของคอยเย็นก็คือตรงแผงรังผึ้ง ที่ทำความเย็นนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็เอาเท่าที่ทำได้ นี่ผมก็จะฉีดเข้าไป เรื่อยๆนะครับฉีดน้ำยาก็อัดเข้าไปเรื่อยๆ จุดที่เราจะรู้สึกว่าพอก็คือว่า น้ำยามันฟูขึ้นมานะครับ ฟูขาวขึ้นมา ฟูขาวขึ้นมา ก็ไม่ต้องให้มันพุ่งออกมาจนโอ้ล้นเลอะเทอะนะครับ เนี่ยตอนนี้มันเข้ามาที่ตรง รังผึ้งละ ตรงตัวแผงกันเศษ ไอของหล่นลงไปในช่องแอร์เนี่ยผมก็โอเคพอละผมจะล้างเอาตำแหน่งแค่ประมาณแถวๆนี้แหละ ล้างนิดๆหน่อยๆอ่ะ ใส่แถมๆหน่อย โอเค ประมาณอย่างนี้นะครับก็คือว่าให้มันเต็มๆหน่อยนึงเดี๋ยวโฟมเขาจะค่อยๆยุบตัวกลายเป็นน้ำแล้วก็ชะล้างแล้วก็ไหลออกไปจากตัวรถ เดี๋ยวเรามาล้างช่องกลาง ทำเหมือนกันครับช่องกลางก็ใช้เหมือนกันแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไป นี่เอาให้สุดเท่าที่ได้มากที่สุดเต็มที่เท่าไหร่เท่านั้น ฉีดอัดไป นะครับแล้วก็ค่อยๆถอยออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด เพื่อให้น้ำยามันได้ครอบคลุมนะครับจากลึกออกมาค่อยตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้น นี่ เต็มหรือยัง ลองส่องดูนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วก็ ไม่ต้องให้มันล้นมาก นี่ถือว่าโอเคแล้วอย่างนี้ พอละ มากกว่านี้มันจะเลอะเทอะละนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันก็ใส่ไป สอดเข้าไปเลย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะใช้ ตัวท่อแดงก็ ฉีดซ้ายทีขวาทีฉีดทางฝั่งนี้ทีฉีดทางฝั่งนู้นทีนะครับเพื่อให้เขาได้ เข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อันนี้ น้องสาย มันเข้าไปทาง ซ้ายมากไปละมันทำให้ <laughs> ฟองมันอัดออกมา ข้างๆด้วย ท่อตรงกลางเขาจะใช้ร่วมกันอยู่มันจะมีตรงกลางที่เป็นช่องแบ่งนะครับใช้ร่วมกันเพราะนั้นเนี่ยพอฟองเขาเต็มเนี่ยเขาก็จะดันออกมาช่องนี้ด้วยก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอาเท่าที่ มันประมาณเนี่ยเป็นปิ่มๆเนี่ยถ้าล้นออกมาก็เลอะเทอะเปียกอีกนะครับต้องเช็ดอีกเดี๋ยวเราไปช่องสุดท้ายกัน โอเค ช่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะสอดสายเข้าไปเหมือนเดิม ค่อยๆปิดตัวตะแกรง หาเหลี่ยม หามุม เข้าไป ค่อยๆออกมาทีนี้ เต็มแล้ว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  ถ้าเต็มแล้วก็เราก็เบาหน่อย นะครับ ประมาณนี้ นะ วิธีฉีดทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดให้มัน ค่อยๆออกมานะครับก็จะได้ โดนในส่วนด้านนอกด้วย นิดหน่อย ตามปีกตามอะไร ตรงที่เราเช็ดไม่ถึงนั่นแหละ นะครับถ้าข้างนอกปกติเราพับลงใช่ไหมแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายแต่ด้านในเนี่ยเริ่มลึกเนี่ยเราก็ล้วงไม่ถึงแล้วก็ใช้เจ้าโฟมเนี่ยช่วยได้ โอเคทีนี้เราก็ปล่อยทิ้งเอาไว้จนกว่าโฟมจะยุบตัวหมดใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที เดี๋ยวเรามาดูผลกัน หลังจากที่เรา ฉีดไปนะครับผ่านไปเกือบ10 นาทีนะครับ ทีนี้ก็ตัวฟองก็ค่อยๆ ยุบลงไป นะครับพอสมควรละนอนอยู่ด้านล่างแล้ว นะข้างในเนี่ยเห็นขาวๆเนี่ยมันหมดละมันนอนอยู่ตรงท้อง ตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยมันเป็นท้องช้างอยู่นิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะครับยังเป็นฟองเกาะอยู่ ผมก็จะใช้ วิธีการไล่ฟองไล่อะไรสักหน่อยทีนี้ มันละลายไปหมดแล้วแหละ ผมก็จะเปิด แอร์ เบอร์ 1เบาๆนะเบาๆปึ๊บพอมีเสียงฟี่ฟี่ออกมาแล้วก็เบาลง ให้ blower ทำงานนะ blower ทำงานแล้ว เพื่อเอาลมช่วยนะครับไล่ให้ ฟองที่อยู่ตามท่อเนี่ยเบาลง สลายตัวเร็วขึ้นนะยุบตัวเร็วขึ้น เขาก็จะกลายเป็นน้ำแล้วก็สลายไปทีนี้ตอนนี้ blower ผมก็หมดละพอดีว่าตัวน้ำยาก็ยังเหลือนะเราก็อยากจะให้มันสะอาดที่สุดนะครับผมก็จะ วิธีการก็คือ ฉีดน้ำยาเข้าไป เอาให้หมดขวดเลย นะฮะ โดยการเปิด blower ไปด้วยให้ blower ช่วยสะบัด คิดไม่โดนให้ blower เนี่ยช่วยสะบัดน้ำยาเนี่ยให้มันกระจายล้างชะล้างส่วนต่างๆส่วนอื่นๆทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มันสะอาดยิ่งขึ้น ผมเปิดแค่เบอร์1นะเบาๆนะ เติมน้ำยาเข้าไป เติมน้ำยาเข้าไป ถ้า blower มันเริ่มเต็มเริ่มแน่นนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็น กระดอนออกมาซะก่อนแล้วก็ พอก่อนอัดเข้าไปไหม กดค้างไว้ พอฟองมันเริ่มเต็มนะเริ่มล้นละ เราก็เบาก่อนนะครับ เพื่อให้เขากระจายฟองไป ตั้งปั๊มนิดนึง ตั้งให้ไปมาถ้าเป็นหลอดสีแดงก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนหัวละ หลอดสีแดงก็ชี้เข้าไปตรงไหนก็ได้ฮะไม่ต้องให้ blower มันตีหลอดก็พอใช้ blower ตีหลอดก็พอ เพราะเดี๋ยวตีแล้วมันดูดเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ มีปัญหานะครับ ต้องมานั่งแก้เอาหลอดสีแดง ออกจาก blower เรานี่อีก โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราผ้าเช็ดเอา โอเคทำอย่างนี้นะครับจนกว่าจะหมด ขวด ในระหว่างที่รอนะครับเราก็ เช็ดทำความสะอาด พวกเราเนี้ย ขอบข้างๆอะไรต่างๆนะครับ กว่าที่ฟองก็จะยุบไปจนหมดก็เช็ดรอ ในนั้นเลย พวกเนี้ยเห็นว่า เราแทบจะไม่เคยได้ไปแตะต้องทำความสะอาดอะไรเขาเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้เก๊ะเนาะ เราก็เช็ดเขาซะหน่อย นะฮะ ตามขอบตามขืบตามอะไรต่างๆนะ เช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ผมล้างผมก็พยายาม เช็ดทำความสะอาดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ขอบต่างๆยากมากเลยขอบต่างๆพวกนี้ เป็นเศษทราย เศษฝุ่นนะครับที่หมักหมมกันมานานแล้วก็นานเหลือเกิน โอ ตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนว่าเป็นฟองสีขาวออกมาจาก ใต้ท้องรถนะครับหลังจากที่เราล้าง ตรงนี้เป็นปกตินะครับก็คือน้ำแอร์ทั่วไปเนี่ย ที่เรา ปกติเราเปิดแอร์น้ำก็จะหยดอยู่แล้ว ถามว่าถ้าเกิดว่าขวดแรกเนี่ย เราจะล้างขนาดไหนนะครับสมมติว่าขวดหนึ่งเนี่ยผมใช้ได้ประมาณ 2 ครั้ง แล้วครั้งแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราล้างไปขนาดไหนแล้วมันจะพอหรือยังนะครับถ้าดูสังเกตว่าถ้าน้ำหยดออกมาอย่างเงี้ยก็คือตัวเนี้ยก็คือน้ำยานั่นแหละที่จากเป็นฟองก็กลายเป็นน้ำเนี่ยถ้าเขาหยดออกมาประมาณเนี้ย ก็เขาก็จะชะล้างสิ่งสกปรกในช่องแอร์เราออกมาได้ระดับหนึ่งแล้วเอาสักครึ่งขวดนะครับกะเอาจากน้ำหนักนะครับ มันจะได้ล้างได้ประมาณ2 ครั้งก็จะพอดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับที่เราควรจะกระทำก็คือว่าเราเปิดประตู มีกี่บานก็เปิดให้หมดนะครับเพื่อให้เบาะต่างๆยิ่งเบาะผมเป็นเบาะผ้าเนี่ย ให้เบาะสัมผัสกับ ลมให้มากที่สุด แล้วก็จะได้ระบายกลิ่นอับความชื้นต่างๆที่อยู่ในรถนะครับที่เราปิดประตูขังเอาไว้เนี่ย ให้ระบายออกมากที่สุดตอนนี้ ตัว น้ำยามันหมดละ น้ำยาต่างๆหมดละผมก็เปิดเบอร์ 4เลย เพื่อไล่เอา เศษต่างๆ ความชื้นต่างๆที่อยู่ในแอร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมก็เช็ดทำความสะอาดจนหมดแล้วสะอาดแล้วเนี่ย เช็ดหมดแล้ว สะอาดละ ตอนนี้ก็ แค่ไล่ความชื้นที่เหลืออยู่เปิดอย่างนี้สัก5 นาที นะครับต้องระวังเรื่องของแบตเตอรี่ รถยนต์ด้วยถ้าใครเป็นห่วงก็ เปิดหน้าต่างไม่ต้องเปิดแอร์ แล้วเราก็สตาร์ทรถแล้วก็ขับวน หรือว่าขับไปจ่ายตลาดแล้วก็ไม่ต้องเปิดความเย็นนะครับเพื่อให้แอร์เนี่ยเพื่อให้ตัวอากาศ blower ต่างๆเนี่ยมันแห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้ สักแป๊บหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ ดีขึ้นละแต่เราเปิดเงี้ยสักประมาณ5 นาทีได้อยู่ เสร็จปั๊บแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับให้อากาศมันถ่ายเทมากที่สุดมาสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เก็บ ประกอบทุกอย่างกลับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้ติดตามในคลิปนี้จนมาถึงตอนสุดท้ายของคลิปแล้วด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมายังไม่กด Subscribe รบกวนช่วยกดด้วยครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทิ้งเอาไว้ประมาณ30 นาทีแล้วนะครับให้ ความชื้นเนี่ยมันหายไป ทีเนี้ย เราก็จะใส่ประกอบทุกอย่างกลับคืนที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน อย่าลืมสังเกตว่าตัวหนังสือต้องอ่านได้ก็คือ วางไว้แบบนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้โอเคเราจะใส่ ไป ก็ประกอบ ทีนี้ก็จะมีเขียนว่าอัพ นะครับ ถ้าใส่ไปได้เขาจะล็อกเองเลย ครับ ตรงนี้ จากนั้น ตัว เกะเนี่ย มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับใส่ให้ลงตรงคาน ก็ดันเข้าไปเลยปุ๊บเลยครับมันก็จะลงล็อกพอดีปิดได้ นี่แหละครับเรียบร้อยแล้ว ถ้าใคร มีปัญหาติดขัดตรงไหนยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาในคอมเมนต์แล้วก็มาสอบถามกันได้ถ้าผม รู้ถ้าผมทราบแล้วก็ผมก็จะรีบตอบ แก้ปัญหาช่วยท่านในทันทีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หากว่าท่านชอบ การทำอะไรด้วยตัวเองเหล่านี้นะครับแสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปมานำเสนอให้ชมกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ